กราบสวัสดีนะครับผมเป็นเพื่อนวัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเวงสโตร์นะครับน้องๆซึ่งวันนี้ก็พี่ก็มีโค้ดมาแจกน้องกันอีกแล้วนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมก็เข้ามาดูพร้อมกันนะทุกคนพี่ฝากกดติดตามนะกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยละกันสำหรับโค้ดนะผมจะมีโค้ดนี้หนึ่งโค้ดนะครับ แล้วก็จะมีหนึ่งโค้ดก็จะเป็นโค้ดนี้นะครับทุกคนสำหรับใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะครับผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้ละกันนะทุกคน ก็แค่นั้นเองครับผมง่ายๆสำเร็จครับ เรียบร้อยเลยครับผม นี่ไงทุกคนพี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับน้องๆน้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยละกันนะครับทุกคน โอเคครับผมก็เดี๋ยว วันนี้ พามาดูเป็นสินค้าแนะนำแล้วกันนะครับทุกคน สินค้าแนะนำวันนี้นะทุกคนก็จะมีเป็นอะไรอ่ะ อืมวันนี้พี่จะมาจัดเป็นนี่ละกันนะครับทุกคน หัวค้างคาวแล้วกันนะทุกคน ไอ้นี่หัวค้างคาวครับผมจัดไปครับ สำเร็จครับทุกคนเรียบร้อยนะทุกคน นี่เป็นไงเป็นไหม โอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวกันดีกว่านะครับทุกคนว่ามีอะไรบ้างแล้วก็จะคุ้มหรือเปล่านะไปดูครับไอดีไปดีเชื่อมเฟซนะจิ้มตรงสีดำได้เลย ไปดูครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในไอดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะเป็นหัวค้างคาวนะทุกคนมีเสื้อเป็นเสื้อซาสึเกะด้วยนะทุกคนใช้ปาก อ่าหัวค้างคาวนะทุกคนแล้วก็จะมีหมัดคาถานินจานะครับทุกคน นี่ฮะโคตรเท่อะทุกคน แล้วก็มีปืน up level เจ็ดสามกระบอกครับผมเป็น Woodpecker นะครับผม up level เจ็ดครับ หนึ่งกระบอกครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็น SCAR up level เจ็ดครับผมอีกหนึ่งกระบอกครับทุกคน นี่เป็นไงเท่ปะ แล้วก็มีนี่ครับซองยาวนะครับหรือซองเขียว up level เจ็ดครับอีกหนึ่งกระบอกครับทุกคน โคตรเท่โคตรตึงโคตร god ครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้พี่ด้วยเนี่ยสำหรับพิกัดอยู่ใต้คอมเมนต์เลยใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับจะได้เห็นคอมเมนต์เนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคนเจอกัน